สวัสดีครับ ลุงเด่นพากินพาแซ่บมาแล้วครับวันนี้ลุงเด่นมี ตำซั่ว ใส่ลูกชิ้นด้วย พี่น้อง จุกๆเลย ใส่ปูดอง ตำซั่วใส่ปูดองแล้วก็ผักก็มีผักกรอบๆชะอมแล้วก็ผักบุ้งมะเขือ เปาะเอ้ยไม่ใช่มะเขือม่วง มา ทางไกลทางไกลแซ่บๆกับลุงเด่นเด้อยังไม่ทันได้กินเลยเหงื่อแตกแล้ว ใช้ส้อม ใช้ไปใช้มาเดี๋ยวก็ ใช้มือ <laughs> มาทางใกล้ทางไกลแซ่บๆของลุงเด่น หิวแล้ว โอ้เป็นตาแซ่บเลยว่ะ มาพี่น้องมา ขาดไม่ได้คือชะอม แซ่บ ใส่ลูกชิ้นด้วย ปูดองแต่ไม่เค็มนะพี่น้อง ดูมันปู มันปูพี่น้อง หอมมาก มาพี่น้องมา แซ่บๆกับลุงเด่นเด้อ จะโอมลุงเด่นเด็ดมาแล้วมันจะได้กินง่ายๆ <laughs> เด็ดมาอย่างเงี้ย ม้วนใส่เลย สะใจ ตำปูดอง ปูไข่ ดูมันปู เหลืองๆ มันมากพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆ ลุงเด่น แซ่บหลาย โอ้ <laughs> ผักละงามขนาดพี่น้อง เหมาะ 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 แคบหมู แคบหมู ปูลำขนาด เหมาะ ดูพี่น้อง ครับ มะ แซ่บมาก ตำซั่วปูดอง มาเด้อพี่น้องแซ่บๆกับลุงเด่นเด้อ ตำซั่วปูดอง แซ่บคักแซ่บแน่ มะ ตำซั่วหมดไม่เหลือ เหลือแต่ผักบุ้ง พี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ โอ้โห จัดจ้านพี่น้อง ส่างเลย เอ้า ลุงเด่นก็ได้เมนูนี่แหละ ตำซั่ว ตำซั่วปูดอง โอ้โห สุดยอดพี่น้อง อย่างนี้สองนิ้วเลย เอา สำหรับคลิปนี้ ถ้าลุงเด่นกินมูมมาม กินไม่สุภาพยังไงกราบขอโทษขออภัยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลุงเด่นก็ มันใกล้ไอ้สงกรานต์แล้วเนาะ ก็หลายคนก็คงจะไอ้นับวันแล้วล่ะ เอา เดินทางกลับบ้านสงกรานต์ กลับไปเที่ยวบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับพี่น้อง ไม่ต้องรีบครับ ค่อยๆ ไป ดีกว่าถึงช้าดีกว่าไม่ถึงเนาะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ลุงเด่นก็ฝากด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเด่นได้ทำคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ลุงเด่นก็กราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม